สวัสดีค่ะน้องๆ ทุกคนที่สนใจส่งผลงานเข้าร่วมโครงการแข่งขันการพูดสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษระดับประเทศ Thailand English Speech Contest TESC 200,024 ก่อนจะไปส่งผลงานขอพาน้องๆทุกคนไปทราบถึงขั้นตอนการลงทะเบียนกันก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกเลยให้น้องๆไปที่ www.taccontest.com จากนั้นเลือก TESC และกดสมัครแข่งขันเพื่อทำการสมัครแข่งขัน คลิกยอมรับเงื่อนไข จากนั้นพิมพ์เลขประจำตัวประชาชนของผู้สมัคร และกดตรวจสอบข้อมูล ระบบจะแสดงหน้าข้อมูลส่วนตัว จากนั้นกรอกข้อมูลให้ถูกต้องและครบทุกช่อง ทั้งชื่อภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เนื่องจากข้อมูลรายชื่อนี้จะแสดงในเกียรติบัตรของนักเรียน จากนั้นกรอกข้อมูลโรงเรียนที่อยู่ภาคและจังหวัดจะต้องสอดคล้องกัน ชื่อโรงเรียน ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และหลักสูตรการเรียน ข้อมูลการติดต่อ เบอร์โทรศัพท์ ไลน์ ID และอีเมล เลือกรูปแบบการจัดส่งรางวัล พร้อมใส่ที่อยู่ให้ครบถ้วน กดรับรอง พิมพ์อักษรที่ปรากฏ และกดส่งใบสมัคร เมื่อกดส่งใบสมัครเสร็จเรียบร้อย ระบบจะแสดงหน้าจอชำระเงิน เลือกวิธีการชำระเงิน ชำระได้ 2 ช่องทาง ช่องทางที่ 1 ผ่านบัญชีธนาคาร ระบบจะแสดงหน้าบัญชีธนาคารต่างๆ ของทางบริษัท จากนั้นทำการชำระเงินได้เลยค่ะ เมื่อชำระเงินเสร็จแล้ว แจ้งสลิปได้ที่ไลน์ที่แสดงหน้าจอได้เลยค่ะ วิธีที่ 2 เลือกชำระผ่าน QR Code พร้อมเพย์ ระบบจะแสดงหน้าจอ QR Code ซึ่งมีเวลา 10 นาทีในการชำระ ห้ามกด Refresh รอจนกว่าจะชำระเงิน และระบบจะแสดงหน้าจอชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ถือเป็นการชำระเงินสำเร็จ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันว่าเราลงทะเบียนในระบบเรียบร้อยค่ะ ซึ่งหลังจากนี้น้องๆสามารถเข้าสู่ระบบผ่านเลขประจำตัวประชาชน เพื่อตรวจสอบข้อมูลที่กรอกไปได้เลยค่ะ ตรวจสอบการลงทะเบียนไปที่เมนู ข้อมูลการสมัคร พิมพ์เลขประจำตัวประชาชน จากนั้นระบบจะแสดงข้อมูลการสมัคร สามารถพิมพ์ใบสมัครได้เลย ในส่วนของขั้นตอนอื่นๆ รอรับชมคลิปหน้านะคะ